จ๊ะเอ๋ ต่อไปนี้จะเล่าถึงแนวแก้อร่อย คือส้มผักเสี้ยนกินบ่อยๆ รสชาติเปรี้ยวดี วิธีทำก็ง่าย ไปซื้อเหล้าขาวมา 10 บาท แล้วกิน โอ้ย มันไม่เข้ากันเลยครับ แต่ผมเข้าใจครับว่า <laughs> รู้เรื่อง อันนี้ก็จะมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนกับ อันนี้เขาเรียกว่าเปรี้ยวผักเสี้ยนครับ หรือส้มผักเสี้ยนบ้านผมนี่ เบ้ย มันในมันจะแซ่บขนาด นี่ครับนะ โอ้ย ใส่เหล้าขาวไปเนี่ย เฮ้ย เอาไปกักนี่ครับเนาะ กินเข้าไปเดี๋ยว โอ้ย ขี้แตก ขี้แตกนะ <laughs> สมมาปานแตกลิงกันอยู่ โอ้ย ที่บ้านผมทำเองครับ นี่เขาเรียกว่า นี่ครับ เศรษฐกิจพอเพียง แต่ไม่ค่อยจะพอใช้หลายครั้งหลายแนวที่ผมบอก <laughs> โอ้ย เรอทักรักเธอครับผม มันเป็นมุกนะครับ ไม่ได้เอี้ยม ไม่ได้เออเด้ นี่ เขาเรียกว่าเรอทักรักเธอครับ ว่าเป็นไงครับแกวะ <laughs> ผมเอี้ยมครับ ขอโทษครับ ไปนั่นละที่นู้น โอเคนะครับเนาะ นี่เขาเรียกว่าผักเสี้ยนครับ นี่ส้มผักเสี้ยนอยู่เฮียนนาผมเองนะครับ อยู่ นี่เขาเรียกว่าอาณาจักรหรืออาณาบริเวณครับ เบ้ย เป็นไงครับ นี่ละ 100 กว่าไร่ครับนี่ละ เขาเรียกว่าอาณาบริเวณของผมนี่ครับ โอ้ย บัลโลลิบัลโล เบิ่งเอาโลดเนาะ <laughs> บู๊โพดโพ โอเคนะครับเนาะ ไทยมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับเนาะ เห็นอย่างนี้นาพี่ติดถนนลาดยางก็เป็นล้านเป็นล้าน นั่นล่ะ เห็นอยู่ดงอยู่ป่าก็ได้ บ่แม่นเด้ อยู่ดงอยู่ป่านี่รวยเด้ ต้องมาปากทีนี้ รู้เรื่อง
เอามางัดไปได้เนี่ยนี่
เนี่ยเต็ง แม่ผม คำเนี้ย แล้วคำนี้เนาะ เพื่อนมา คือไปแก้แล้ว